พาอโนลูกชายมาเรียนขับรถแข่งเป็นครั้งแรก เริ่มเนียนเริ่มเนียน
ขยี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
ยังไง
แต่ว่าเขาก็รู้แล้วว่าพอขยี้ไปแล้วมันไปไม่ได้ บอกให้เบรกอย่าเพิ่งปล่อยเท้าโน่ก็ปล่อยแล้วโน่ก็รีบโน่แบบรีบเหยียบคลัตช์แล้วก็พยายามจะปล่อยคลัตช์ให้มันแรงๆไปอย่างเงี้ย แล้วโน่ก็ไม่ปล่อย พอปล่อยยิ่งกระชากคลัตช์แรงไม่มีประโยชน์มีแต่รถจะพังเกียร์จะแตก แต่ทีเนี้ยโน่ไม่เบรกรถมันก็ไม่ช้าพอรถไม่ช้ารถมันก็เลี้ยวไม่ได้
ก็เลี้ยวไม่ได้
ถูกป่ะ
เริ่มเนียนเริ่มเนียน นะตั้งแต่เช้ามานะครับตอนนี้ก็ บ่ายแล้ว วันนี้เรามาต่างจังหวัดนิดนึงนะครับมาที่บางแสน นะครับมาที่โรงเรียนสอนขับรถแข่ง TRA นะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาอโนลูกชายมาเรียนขับรถแข่งเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ที่เห็นวิ่งอยู่เนี่ยนะก็กำลังดูกันอยู่ว่า เขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตั้งแต่ดูช่วงเช้าพัฒนาการก็มีเยอะมากนะจากก่อนหน้านี้ผมก็ให้เขาแค่ ขับรถในหมู่บ้านเกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3ช้าๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาลองรถจริงโดยที่มีโมเมนตัมในการ เข้าโค้งซ้ายโค้งขวานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ จะเป็นโกคาร์ทซะส่วนใหญ่ก็โมเมนตัมในตัวรถก็คงน้อยกว่ารถเก๋ง ตอนนี้ก็ให้เขาเรียนรู้นะครับก็หวังว่า จบจาก 2 วันนี้นะครับเขาน่าจะ ชินกับการขับรถแข่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น station อยู่ที่นี่นะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะย้ายไปที่สนามพีระ นะครับพรุ่งนี้ก็จะตื่นเต้นมากกว่านี้หน่อยนะครับพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเราวิ่งสนามใหญ่วิ่ง full lap นะครับแต่ก็เชื่อมั่นในฝีมือของครูฝึกสอนทั้งหมดนะครับของ TRA ที่จะทำให้ ลูกผมเป็นนักแข่งที่ดีได้คนหนึ่งนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันบ้างใช่ครับ ไงบ้างเรียน
เร็วสุดเลยนะพี่ จิมคณะนี่
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
จิมคณะนี่เร็วสุดเลย
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
กลับบ้าน
พักผ่อน
แล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เยี่ยมฮะจิมคณะเร็วสุดแต่ซัด pylon กระเด็นโดนบวกไป4 วิ
แล้วโดเรียนเป็นไงบ้าง
รู้เรื่องมากขึ้น เหยียบคันเร่งด้วย
แล้วขาดอะไรบ้าง
ไม่ขาดเกิ
ที่ต้องปรับปรุง
นพี่ ขยี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
ยังไง
แต่ว่าเขาก็รู้แล้วว่าพอขยี้ไปแล้วมันไปไม่ได้ <laughs> ก็ลุกมาดอกนึง ขยี้อย่างเดียวมันก็ไม่มันต้องรู้จักผ่อนรู้จักเบา
เออ
เบรกสำคัญมากเห็นป่ะ เราเวลาเข้าเร็วแล้วเราออกไม่ได้มันไม่มีประโยชน์แต่ทีนี้เราเข้าช้าๆแต่เราออกให้มันเร็วดีกว่า ใช้คันเร่งให้มันเนียนๆ
อืม
เห็นป่ะครั้งแรกโน่มาขับโน่แบบ aggressive คิดว่ามันจะเร็วแต่มันไม่ใช่
เออ ไม่เร็วต้อง smooth
ต้อง smooth พอ smooth ปุ๊บกลับมาวิ่ง35ไอ้ที่ในทีวีอ่ะมันหลอกว่า จริงมันทำอะไรเร็วเฉยๆจริงๆแล้วมันเนียนมากพวกนี้คือวันนี้มันยังดีที่ว่าเราสามารถพลาดได้มันก็ชนแค่ pylon แต่พรุ่งนี้มันคือกำแพงทั้งหมด
เออ เออ มันอยู่แค่นี้ เออ
แล้วมันจะเจ็บด้วยถ้าเรื่องของเรื่องเพราะมันจะเร็วมาก
เออ ไอ้พวกนี้สุดท้ายนี่มันคือ
ไม่มี pylon พี่
ให้ขับกันเอง
ใช่
ต้องมาแข่งกัน
ไม่มีให้ออกไปจัดเวลาห่างกัน
อ่า
คนละใช่พี่ส่วนใหญ่จะ section สุดท้ายนี่แหละ
เออ
เพราะว่า pylon ก็ออกหมด
ตามสไตล์
ก็ตามสไตล์ก็พยายามจะบิน S1 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ เอาประมาณหนึ่งเอาให้พอที่เราไหว
เอาประมาณนึง
อย่าไปประมาทอย่าไป over speed เราไว้
อย่างรอบ3ถ้าจำได้เห็นว่า ก่อนที่ยูเทิร์นมาสวยมากเลย เลี้ยวมาสวยเลย เสียจังหวะดันรีบจะไปยัดเกียร์หนึ่ง
เกียร์ เออ
มันก็เลยรถมันก็ยังไม่ช้าเกียร์มันก็เลยเข้าไม่ได้มันก็เลยต้องรอจังหวะเสียจังหวะตรงนั้นด้วยไม่งั้นนะรอบนั้นนะ
เออ
perfect เลยแต่ครึ่งวันแรกไม่น่ามีปัญหาพี่เพราะว่ามันขับตาม instructor แล้วก็มี pylon ดักหมด แต่สุดท้ายแล้วอ่ะอยู่ที่ตัวเรามันจะชนหรือไม่ชนมันก็อยู่ที่ตัวเรา ส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่า ลองอีกนิดนึง
เอออีกนิดนึง
ลองอีกนิดนึง
ไม่ต้องนิดนิดวันอื่น
เรายังมีเวลาอีกเยอะมากไอ้2วันนี้มันเป็นแค่
เออ
basic กับสิ่งที่เราให้รู้หลักเบื้องต้น
ไม่ได้
2วันน่ะมันจะเก่งเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นมันจะต้องค่อยๆมาต่อยอด
เปลี่ยนไม่ได้ โอเคจบสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แบงค์มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พักผ่อนเยอะๆครับพี่โน่พรุ่งนี้พบกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ จบกันแค่นี้ครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันต่อที่สนามพีระ
ได้ครับ
เหยียบร้องเหยียบขอบไปนะครับลงไปใกล้ๆจุดเลี้ยวแล้วนะครับซ้ายขวาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสพื้นของกระจกนะครับ
เบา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  เฮ้ดีประมาณนี้ โอ้ยังเชนเกียร์เร็วไปอยู่ ดีได้ พี่บอกให้เบรกอย่าเพิ่งปล่อยเท้าโน่ก็ปล่อยแล้วโน่ก็รีบ โน่แบบรีบเหยียบคลัตช์แล้วก็พยายามจะปล่อยคลัตช์ให้มันแรงๆไปอย่างเงี้ย แล้วโน่ก็ไม่ปรับ พอปล่อยยิ่งกระชากคลัตช์แรงมันไม่มีประโยชน์มีแต่รถจะพังเกียร์จะแตก
ใช่
แต่ทีเนี้ยโน่ไม่เบรกรถมันก็ไม่ช้าพอรถไม่ช้ารถมันก็เลี้ยวไม่ได้
ก็เลี้ยวไม่ได้เลย
ถูกป่ะ ใช่ป่ะ รู้ตัวแต่ว่าโน่ ก็ยังฝืนที่มันจะไปของแบบเดิมอยู่เพราะฉะนั้นไม่ได้เราต้องปรับ เบรกคือเบรกให้อยู่เบรกให้รถช้า ค่อยๆ shift down ตอนนี้โน่ห่วงแต่จะแบบจะปล่อยคลัตช์แรงๆจะปล่อยคลัตช์แรงๆมันไม่เหมือนเล่นเกมโน่ โน่ไม่ต้องไป โยกรถโน่สับเกียร์ธรรมดารถมัน smooth smooth ไปอาการรถก็ดีกว่าแล้วก็มีเวลาคิดรถไม่เสียอาการ
มันเปลี่ยนเกียร์พร้อมเบรกได้ป่ะ
มันจริงๆมันต้องทำพร้อมกันในขณะที่เราเบรกอยู่ใช่ป่ะเท้าเราไม่ปล่อยเบรก แต่โน่แตะปุ๊บโน่ปล่อยเท้าออกจากเบรกเลยรถมันก็ยังไม่หยุดเลย มันไม่มีผลอะไรกับรถเลยเพราะนั้น speed รถมันไม่ drop แต่โน่ห่วงที่จะ shift down แล้วก็รีบกระชากคลัตช์กระชากคลัตช์สิ่งที่จะได้คือเกียร์แตก คลัตช์พัง เพลาพัง ส่งโอกาสการแข่งขัน ทุกรอบ
ทุกรอบ
โน่อย่าไปข้ามจังหวะว่าโค้งนี้จะเบรกรอบนี้โค้งหน้าจะไม่เบรกหรือโค้งนี้จะเบรกหรือโค้งหน้าจะไม่เบรก
ใช่
จะขับช้าจะขับเร็วจะ speed ขนาดไหนโน่ก็ต้องเบรกเบรกให้มันเกิดความเคยชินให้มันเป็นนิสัย ที่เหลือ speed มันจะมาจากคันเร่งกับสิ่งที่เราทำถูกต้อง
วันที่2จบไปอย่าง แปลกๆนิดนึงนะครับก็ รอบสุดท้ายพอดีนะก็ตามหลักทั่วๆไปแล้วรอบสุดท้ายจะต้องมีอะไรเด็ดๆเกิดขึ้นนะครับ ก็จะถามโน่ดีกว่าตั้งแต่เรียนเมื่อวานมาวันแรกจนถึงวันนี้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็เรียนรู้เรื่องการเปลี่ยนเกียร์ลงเกียร์ในสนามแข่งแล้วก็หลังจากนี้ก็เพิ่งรู้ว่าต้องเบรก
แตกต่างจากโกคาร์ทไหมรถใหญ่กับโกคาร์ท
แตกต่าง
แตกต่างตรงไหน
ก็รถใหญ่มันขับสบายกว่ามันไม่ปวดคอขนาดนั้น มันก็นั่งขับ อะไรแบบนี้ได้
อะไรน้ำหนักของรถมี ต้องปรับตัวเยอะไหมรถมันหนักกว่ากันเนี่ยเวลาเข้าโค้งอ่ะ
ก็ มันก็ รถมันเข้าแล้วมันรู้มากกว่า มันรู้มากกว่าเพราะโกคาร์ทมันแบบหักแล้วมันไม่มี power steering ไงอันนี้มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยว
อ๋อร้อนไหมโกคาร์ทมันลมพัดเย็น
มันร้อน
จากที่เรียนมา สิ่งเดียวที่ คิดว่าสำคัญที่สุดที่เรียนมานี่คืออะไร
เบรก
เบรกตอนไหน
เบรกตอนเข้าโค้ง ต้องเบรกให้มากกว่านี้เมื่อก่อนไปดู YouTube ก็มันก็ไม่ต้องเบรก มันไม่ต้องเบรกเข้าโค้ง แต่ตอนเนี้ยพอได้สัมผัสตัวเองมันต้องเบรก
นะโค้งลูกโค้ง นะครับต้องเบรกและแต่งตัวให้เสร็จก่อนที่จะเข้าโค้งแล้วออกจากโค้งมาให้ได้
อืม
นะบางคนคิดว่าไอ้เทพต้องไม่เบรกเข้าโค้ง มันเทพมันตายไปซะส่วนใหญ่นะ
อืม
เพราะฉะนั้น หลักการง่ายๆก็คือ ก่อนเข้าโค้งก็คือเบรก เปลี่ยนเกียร์ มองเข้าโค้ง
แล้วก็เร่ง
เร่งออกนะครับสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งในการ มองว่าเราจะไปทางไหนนะ ก็วันนี้ก็คิดว่า จากเด็กคนหนึ่งซึ่งแค่ลองขับรถเกียร์ ธรรมดาตามหมู่บ้าน 1 2 3 ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็ โดดมาขับรถแข่งเลยโดยทีมงาน TRA นะครับ เป็นผู้ฝึกสอนนะ วันนี้ก็เรียกว่า ขับในสนามได้ ค่อนข้างจะ โอเคแล้วล่ะนะครับ แต่ก็มีอีกหลายจุดเหมือนกันล่ะที่เป็นแค่ก้าวแรกของการมาเป็นนักแข่งนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องมีการเรียนรู้มากไปกว่านี้นะครับ วันนี้คือ 2 วันนี้คือมาเรียนการหลักการการขับรถแข่งอย่างถูกวิธีนะครับ จากอาจารย์ instructor ทุกท่านของ TRA นะครับ แล้วก็ ที่เหลือ ก้าวที่2นะครับก็คงต้องมาฝึกเอง นะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปสร้างสมประสบการณ์และชั่วโมงบินเพื่อให้เป็นนักแข่งที่เร็วได้ในอนาคตนะครับ ก็สำหรับ Go and Flow นะครับ คลิปนี้ก็คงจบกันไปแค่นี้นะครับ 2 วันเต็มๆกับการอยู่กับ TRA นะครับ TRA คือ TSS นะครับ Racing Academy นะครับของผู้จัดรายการ Thailand Super Series นะครับ ซึ่งมีการสอนอยู่ใครสนใจติดต่อได้นะครับทางเว็บไซต์TRA นะครับหรือ TSS Racing Academy นะครับ ก็สามารถติดต่อได้สนุกสนานดีอาหารการกินดีมากนะครับ บุคลากรการสอนอย่างเช่น instructor ทุกคนเป็นระดับแชมป์ประเทศไทยเบอร์หนึ่งมาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ไว้ใจได้นะครับ ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็ยังไงฝาก Go and Flow ด้วยครับ ฝาก subscribe like share Go and Flow และ มาพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับ แล้วก็ฝากอาโนด้วยว่า step ต่อไปจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย